เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดคนมือบอลนะ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนัดปะทะกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 22 นาฬิกาตรงเลย มาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลอีกหนึ่งบิ๊กทีมที่บางทีอาจจะทำแต้มหายกลางอากาศไปบ้างแหละ แต่รวมๆนี่ก็ยังรักษามาตรฐานไว้แบบไม่อายใครนะ เกมนี้แม่งเจอวูล์ฟแฮมป์ตันที่ดูแล้วก็จะเป็นรองด้วยซ้ำกูว่าไอ้ปืนใหญ่กูน่าจะเฉือนชนะได้สบายสบาย มาที่ทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนะอันดับเหนือกว่าก็จริงอะแต่กูไม่เชื่อหรอกว่าแม่งจะบี้อาร์เซนอลกู้ได้ง่ายๆ เพราะกระดูกแม่งคนละเบอร์ไอ้สองไอ้ที่กุนซือมิเกลอาร์เตต้าชอบสลับเปลี่ยนแผนการเล่นบ่อยๆนี่ กูว่ามันอาจจะส่งผลให้เกมนี้วูล์ฟแฮมป์ตันจับทางบอลไม่ได้ และก็พ่ายไปแบบโง่ๆก็ได้ เกมนี้ล่ะกูว่าอาร์เซนอลนอนกินเต็มอีกแล้ว ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ @88YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว